สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ ค่ะในช่วงนี้ค่ะในช่วงนี้วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะผู้สูงอายุที่ห้าสิบเก้าปี เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะ ห้าสิบเก้าปีเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้ว ค่ะเช็คตัวเองตรวจสอบตัวเองดูให้ดีลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็น อบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณนี้จะครบหกสิบปี ในปีงบประมาณหน้าครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาดูคุณสมบัติรายละเอียดค่ะต้องไม่เป็นค่ะท่านที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุ ต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะถ้าท่านได้รับค่าตอบแทนในส่วนนี้ท่านจะขาดคุณสมบัติทันทีเช็คตัวเองตรวจสอบตัวเองดูให้ดีไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วค่ะสำหรับท่านที่ห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณนี้เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด เอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันนะคะสมุดหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตรวจสอบดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังบางธนาคาร ค่ะบางธนาคารค่ะถ้าเจ้าของบัญชีไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ นะคะท่านไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลา ต้องตรวจสอบเช็คตัวเองดูให้ดีเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียน ค่ะสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดเปิดลงทะเบียนไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะ ค่ะก็ท่านใดที่ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองใช้ใบมอบอำนาจ ใบมอบอำนาจเป็นใบมอบอำนาจทั่วไปนะคะ จะโหลดจากอินเทอร์เน็ตหรือจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้ ค่ะ ท่าน เซ็นตรงลงนามตรงผู้มอบอำนาจพร้อมสำเนา บัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีการเคลื่อนไหวที่ท่านเลือกแล้วว่าจะใช้บัญชีนี้รับโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เมื่อข่าวถึงที่ท่านจะต้องได้รับสิทธิ์นะคะ ส่งไปให้ทางบ้านค่ะ หาญาติพี่น้องหรือใครที่สะดวกที่จะไปลงทะเบียนให้ท่านค่ะ ทางบ้านก็จะเซ็นตรงผู้รับมอบอำนาจนะคะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่นานนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ได้ทราบกันโดยทั่วกันนะคะ หรือท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์มาได้เลย ส่งวันเดือนปีเกิดมาหาผอ.น้อยก็ได้นะคะ จะได้ดูให้ว่าจะเริ่มลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เมื่อไหร่นะคะ ทุกคำถามที่ส่งมา หาผอ.น้อย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ